สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาดูรถตู้ Opel Vivaro รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า อย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นรถตู้ที่โดดเด่น ด้วยการออกแบบที่ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่น่าประทับใจไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจคนขับครอบครัวหรือแค่ต้องการรถที่ใช้งานได้หลากหลาย และน่าเชื่อถือ Vivaro คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณเราไปดูกัน เลยว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่ด้านภายนอก Opel Vivaro สองพันยี่สิบห้า ได้รับการอัปเดต ให้ดูโดดเด่นและทันสมัยมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่และคมกริบพร้อมไฟหน้าเลดที่ให้ความรู้สึกล้ำสมัยเส้นสายของตัวถังเรียบเนียนแต่ยังดูแข็งแรงทำให้ดูคล้าย เอส ยู วี มากกว่ารถตู้ทั่วไป Opel ยังเพิ่มดีเทลอย่างเส้นโครเมียม และล้ออัลลอยสวยงามตามระดับความพิเศษของแต่ละรุ่น ด้านข้างคุณจะเห็นประตูสไลด์ที่สะดวกสำหรับการขนของหรือผู้โดยสาร ส่วนท้ายรถมีประตูหลังที่เปิดกว้างทำให้ขนของใหญ่ๆได้ง่าย การออกแบบไม่เพียงแต่สวยงามแต่ยังใช้งานได้จริงช่วยให้มองเห็นได้ดีและประหยัดน้ำมันด้วยรูปทรงแอโรไดนามิก ทีนี้มาดูห้องโดยสารกันเลย Opel ยกระดับการออกแบบภายในอย่างมาก ห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราเหมือนรถยนต์มากกว่ารถตู้ทำงานวัสดุสัมผัสนุ่มมีแผงคอนโซลที่เรียบง่าย และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัยอยู่กลางแดชบอร์ด จุดเด่นคือหน้าจอสัมผัส ขนาด สิบ นิ้วที่มาพร้อมกับ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้เชื่อมต่อได้สะดวก ส่วนหน้าจอแสดงผลของคนขับก็คมชัด และปรับแต่งได้แสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมด อย่างครบถ้วนนอกจากนี้ยังมีพอร์ต ยู เอส บี และช่องเก็บของมากมายเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน มาดูความสบายกันที่นั่งรองรับสรีระได้ดี แม้ในการเดินทางยาวๆ และมีพื้นที่สำหรับศีรษะและขามากมายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ถ้าใช้เพื่อธุรกิจ Vivaro มีหลายรูปแบบให้เลือกตั้งแต่แบบ ห้า ที่นั่งไปจนถึงแบบขนส่งสินค้า และถ้าต้องการพื้นที่บรรทุกของมากๆ Vivaro มีพื้นที่สูงสุดถึง หกจุดหก ลูกบาศก์เมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือก มาถึงส่วนสำคัญ สมรรถนะ Vivaro สองพันยี่สิบห้า มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบทั้งเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ และรุ่นใหม่ล่าสุดแบบ Plug-in Hybrid สำหรับคนที่ต้องการประหยัดน้ำมัน และลดการปล่อยมลพิษ บนถนน Vivaro ขับขี่ได้นุ่มลื่น และมั่นคงพวงมาลัยเบาแต่แม่นยำ ทำให้ขับในเมืองได้ง่าย ส่วนระบบช่วงล่างก็รับมือกับถนนขรุขระได้ดีเครื่องยนต์ดีเซล ให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับการบรรทุกหนักส่วนรุ่นไฮบริดช่วยให้ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในระยะสั้น ช่วยประหยัดน้ำมันได้อีกด้วย แล้วราคาล่ะ Opel Vivaro สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท สำหรับรุ่นดีเซล พื้นฐาน ส่วนรุ่น Plug-in Hybrid จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ราคาอาจแตกต่างกันไปตามระดับความพิเศษ และอุปกรณ์เสริมแต่เมื่อดูจากพื้นที่ใช้สอย เทคโนโลยี และประสิทธิภาพถือว่าคุ้มค่าในตลาดรถตู้ สรุปแล้ว Opel Vivaro สองพันยี่สิบห้า เป็นรถตู้ที่ครบครันทั้งสวยงาม ใช้งานได้หลากหลายติดตั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย และขับขี่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่าจะใช้เพื่อธุรกิจ หรือครอบครัวก็ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจคอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าคุณคิดยังไงกับ Vivaro คันนี้ และอย่าลืมกดไลค์และติดตามเพื่อดูรีวิวแบบนี้อีกนะขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า